พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดมีการโหวตปรากฏว่าเสียงรัฐบาลเกินโอ้น่าสนใจมาก แต่คุณอุ๊งอิ๊งท่ามกลางความท้าทายมีแรงส่งที่สำคัญนั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพิธีรับพระบรมราชโองการที่ใหญ่กว่าหลายๆนายกรัฐมนตรีรวมทั้งคุณเศรษฐาด้วยซ้ำเวลามองวิเคราะห์การเมืองเขาไม่ได้วิเคราะห์แค่คุณอุ๊งอิ๊งเขาวิเคราะห์ว่าแรงส่งคือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะออกแรงมาช่วยขนาดไหน สวัสดีครับพบกับรายการ Clearปมในเพจ NewsClear ของ Post Today นะครับต้องบอกว่าเรื่องที่ฮอตที่สุดวันนี้ต้องไม่เกินนะเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดไปเรียบร้อยแล้ว ที่คุณอุ๊งอิ๊งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดได้เพราะว่าคุณเศรษฐาถูกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ขาดคุณสมบัติด้วยความผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมและมีการประชุมกันเย็นนั้นเลย ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเสนอชื่อแรกชื่อคุณชัยเกษมนิติสิรินะครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดแต่ปรากฏว่าทันทีที่เสนอปั๊บข่าวออกมาตอนกลางคืนและช่วงเช้านะครับก็มีโซเชียลเต็มเลย เอาขุดเอาเรื่องที่คุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยเคยเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับทำให้ พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนเกมครับ ไปเสนอคุณแพทองธารเพราะว่ากลัวว่าไปเสนอชื่อคุณชัยเกษมแล้วจะถูกวินิจฉัยเหมือนกรณีของพรรคก้าวไกลได้ทำให้ก็มีการประชุมกันแล้วก็เสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดและเย็นวันเดียวกันวันที่สิบห้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดสามร้อยสิบสี่เสียงนะครับก็หนุนคุณอุ๊งอิ๊ง เช้าต่อมาวันที่สิบหกวันศุกร์มีการโหวตนะฮะมีการโหวตปรากฏว่าเสียงรัฐบาลเกินโอ้น่าสนใจมากรัฐบาลมีสามร้อยสิบสี่เสียงคนที่ไม่มาโหวตเนี่ยนะก็จะมีคุณเฉลิมอยู่บำรุงและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสองเสียงและหายไปอีกสองเสียงที่หายไปนะครับก็คืออาจารย์วันนอมทาประธานสภาคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานที่ต้องงดออกเสียงแปลว่ารัฐบาลควรได้เสียงสนับสนุนสามร้อยสิบแต่ได้เพิ่มมาเก้านะคือเกินเสียงรัฐบาลมาเก้าเสียงไม่เห็นชอบสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับงดออกเสียงยี่สิบเจ็ดเป็นประชาธิปัตย์ยี่สิบห้านะครับและก็เป็นประธานกับรองประธานสองจบนะฮะอย่างนั้นนะครับเสียงฝ่ายค้านที่มาเติมให้รัฐบาลหกเสียงนะครับนำโดยคุณถากรตันทสิทธิ์นะครับปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งเดียวและ เขาบอกกันว่าคุณถากรเนี่ยเป็นว่าที่รัฐมนตรีต้องตามไปดูฮะว่าโหวตหกเสียงมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีได้ไหมและก็มีพรรคเล็กอีกสามเสียงอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ยต้องบอกว่าสร้างสถิติหลายอย่างเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทยเป็นนายกมาจากจุฬาคนแรกของประเทศไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากชินวัตรคนที่สามแต่ถ้าที่มีนามสกุลชินวัตรคนที่สามแต่ถ้าตระกูลเนี่ยสี่นะฮะเนื่องจากต้องนับรวมเอาคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นน้องเขยคุณทักษิณเข้าไปด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกสองวันเนี่ยคุณ อุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยจะอายุครบสามสิบแปดปีย่างสามสิบแปดนะครับและก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีทรัพย์สินเฉียดหมื่นล้านนะจากธุรกิจต่างๆหลายอย่างโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์โรงแรมและอื่นๆนะครับหลังจากที่ ได้รับ เสียงโหวตนะฮะให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดคุณอุ๊งอิ๊งแถลงเลยนะว่าจะทำหน้าที่เต็มความสามารถไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานอะไรที่ได้รับมอบหมายนะครับเราทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่อุ๊งอิ๊งประกาศให้คำมั่นไว้แล้วครับและก็บอกว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปได้ทำให้ประชาชนมั่นใจสร้างโอกาสและยกระดับคุณภาพชีวิตคำสัญญากับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าตระกูลชินวัตร <coughs> เป็นตระกูลผูกขาดทางการเมืองไหม ต้องบอกนะครับมันมีหลากหลายประเทศที่มีผู้นำที่มาจากตระกูลเดียวกันสหรัฐอเมริกามีทั้งสามตระกูลนะครับสหราชอาณาจักรคืออังกฤษก็มีอินเดียก็มีอาเซอร์ไบจานก็มีแคนาดาก็มีนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเยอะที่สุดห้าคนนะตระกูลเดียวกันชิลี เอสโตเนียเกาหลีใต้ศรีลังกา ฟิลิปปินส์นะกรีซ และมาเลเซีย สิงคโปร์นะอินโดนีเซีย และอีกประเทศหนึ่งนะที่เราไม่ได้พูดถึงกัมพูชา กัมพูชาเนี่ยคล้ายเปี้ยเลยกับคุณอุ๊งอิ๊งและคุณ ทักษิณชินวัตรเพราะว่าพ่อของคุณมาเนตคือสมเด็จฮุนเซนเป็นนายกมาก่อนนะครับวันที่สมเด็จฮุนเซนมาเยี่ยมคุณทักษิณเนี่ยที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยบอกกับคุณทักษิณว่าหวังว่าหลานสาวซึ่งตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ด้วยนะในบ้านน่ะ จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเราเคยสัญญาร่วมกันว่าวันหนึ่งลูกของเราทั้งสองคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงจังหวะเวลาที่พร้อมๆกันเป๊ะเลยนะครับระหว่าง กัมพูชากับไทยนะครับสิ่งที่ท้าทายคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดแล้วสิ่งที่ต้องทำครับคือเรื่องเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจจะทรุดตอนนี้เราจะเห็นว่าการลงทุนภาครัฐเอกชนน้อยมาก เมื่อวันก่อนเนี่ยเมื่อเช้าวันจันทร์นี่แหละ ทางสภาพัฒน์ทางสำนักงานเศรษฐกิจเนี่ยบอกว่าเราโตแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโตต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็นการบ้านใหญ่ข้อใหญ่ที่คุณอุ๊งอิ๊งต้องหาทีมเศรษฐกิจที่ดีขับเคลื่อนและเดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพการเมืองล่ะการเมืองร้อนแน่ๆทั้งในพรรคร่วมรัฐบาลที่แย่งผลประโยชน์กันแย่งคะแนนเสียงกันและพรรคประชาชนของก้าวไกลเดิมนะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ที่จะบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะสร้างคะแนนนิยมมาชนะพรรคก้าวไกลได้ไหมซึ่งอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยหายไปแล้วคุณพิธาหายไปแล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะชนะคุณเท้งได้ไหม หรือพรรคประชาชนได้ไหมต้องติดตามนะครับและก็สิ่งที่ต้องผลักดันต่อจะต้องดูนะถ้าไม่ผลักดันสามนโยบายนี้ให้สำเร็จเนี่ยคะแนนนิยมจะตกลงไหมและการเลือกตั้งครั้งหน้าจะกลับมาได้ไหมนะครับนั่นคือเรื่องเงินดิจิตอลหมื่นบาทนะครับค่าแรงหกร้อยบาทในสี่ปีเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับจะทำได้ไหมแต่คุณอุ๊งอิ๊งท่ามกลางความท้าทายมีแรงส่งที่สำคัญนั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะครับเห็นนะฮะวันที่รับบรมราชโองการเมื่อวันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์นะครับคุณทักษิณไปนะครับคุณอุ๊งอิ๊งมาสวมกอดหอมแก้มเดินโชว์เลยนะว่านี่แหละแรงส่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะจูงมืออะไรต่างๆนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า คุณทักษิณหลังจากที่โหวตชนะเนี่ยให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดแล้วคุณทักษิณน่ะดีใจ นายนายคุณทักษิณบอกว่าบอกกับคุณอุ๊งอิ๊งว่าได้รับเมื่อได้รับโปรดเกล้าแล้วขอให้ทำหน้าที่รวมถึงการที่จะ บอกว่าตัวเองดีใจที่ลูกสาวเนี่ยได้รับตำแหน่ง การเป็นนายกรัฐมนตรีและทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือสิ่งที่คุณทักษิณฝากความหวังจะเห็นว่าหลังจากที่คุณทักษิณเป็น backup และแรงส่งที่ดีแล้วเนี่ยวันรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเมื่อวันที่สิบแปดนะครับ สิงหาคมที่ผ่านมาวันอาทิตย์เนี่ยครม.รักษาการไปพึบ แปลว่าไม่แตกแถวนอกจากนั้นพรรคร่วมรัฐบาลแกนนำสำคัญสำคัญไปหมดนะฮะและก็อดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐายังไปนะครับพรึบเลย ต้องบอกว่าเป็นพิธีรับพระบรมราชโองการที่ใหญ่กว่าหลายๆนายกรัฐมนตรีรวมทั้งคุณเศรษฐาด้วยซ้ำที่ครม.หรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเข้าแถวพรึบเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกนะครับแรงส่งสำคัญนั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะเป็นคนที่ ต้องบอกว่าทำให้พรรคการเมืองราชการและนักธุรกิจเกรงอกเกรงใจและรู้ว่านี่คือศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้น คุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งนายกอุ๊งอิ๊งที่บอกว่าหลายคนบอกว่าจะไหวเหรออายุสามสิบแปด แล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองเยอะบริหาร ธุรกิจก็เป็นธุรกิจครอบครัวต้องบอกว่า เวลามองวิเคราะห์การเมืองเขาไม่ได้วิเคราะห์แค่คุณอุ๊งอิ๊งเขาวิเคราะห์ว่าแรงส่งคือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะออกแรงมาช่วยขนาดไหนถ้าคุณทักษิณออกแรงแน่นอนพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ในแถว ข้าราชการที่เคยเอ่อเรียกว่าปล่อยเกียร์ว่างในรัฐบาลเศรษฐาและก็ ต้องบอกว่า อาจจะมีช่องประตูหลายประตูนะครับที่เข้าและไม่ทำงานให้เนี่ยคราวนี้เข้าช่องเกี่ยวคือช่องบ้านจันทร์ส่องหล้าช่องคุณอุ๊งอิ๊งเพราะคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณทักษิณบ้านเดียวกันคือบ้านจันทร์ส่องหล้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพิสูจน์นะฮะว่าหลังจากนี้การเมืองที่รวมศูนย์แล้วการเมืองที่เป็นตัวจริงมี backup มีเงาอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยจะสามารถผลักดันนโยบายได้ประสบความสำเร็จหรือไม่และสามารถรวบรวมการเมืองเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อผลักดัน ประเทศได้หรือไม่ถ้าผลักดันประเทศได้โอกาสชนะก้าวไกลหรือพรรคประชาชนมีแต่ถ้าไม่สามารถผลักดันเรื่องเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นแก้ปัญหาทางการเมืองได้แก้ปัญหาชีวิตของพี่น้องประชาชนได้โอกาสจะแพ้พรรคประชาชนมีสูงนี่คือ Clearปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ